วันเชื่อว่าณปัจจุบันนี้นะคะ ไม่มีใครที่จะทำอาชีพเดียวแน่นอนค่ะ และบอกได้เลยนะคะว่าระบบ VES บริษัท Victory เนี่ยตอบโจทย์คุณแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ วันอารยาช้างน้อย รหัสสมาชิก 003 ค่ะ จากเดิมเลยเนี่ยนะคะ ส่วนตัววันเองเนี่ยจะซื้อทานก่อนค่ะ แล้วทานบ่อยทานทุกวันค่ะ จนเราซื้อบ่อยๆเนี่ยนะคะ สมัครเป็นสมาชิกเองเลยดีไหม เพราะว่าอยากได้สิทธิพิเศษที่ถูกลงอะไรประมาณนั้นนะคะดีทีน่าค่ะ แล้วก็ออริซ่าค่ะ วันเองเนี่ยนะคะ เปิดร้านเสริมสวย ถ้าวันไหนนะคะ ปิดร้านใช่ไหมคะ รายได้เนี่ยก็จะน้อย ถ้าเปิดร้านลูกค้าน้อย ก็จะไม่พอค่าใช้จ่าย แล้วที่สาหัสมากๆเลยนะคะ คือช่วงโควิด รายได้เราลดลง ซึ่งไม่มีเลยไม่ได้ลดเลยค่ะ คือไม่มีเลยไม่มีรายได้เข้ามา แต่รายจ่ายเราเนี่ยนะคะ คงเดิม ตรงนั้นกระทบ แล้วก็บอกเลยว่าสาหัสจริงๆ ระบบ VES ล่ะคะ เป็นอะไรที่ชื่นชอบมากๆเลยค่ะ หนึ่งเลยนะคะ ไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องไปที่แบบว่าแพ็คสินค้าเอง ไม่ต้องไปหากล่อง ไม่ต้องไปวิ่งไปส่งของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เรามีแค่พอเราเป็นสมาชิกแล้วใช่ไหมคะ ทางบริษัท Victory เนี่ยเขาก็จะมีลิงก์ให้เรานะคะ เราก็จะใช้ลิงก์ตรงนั้นเนี่ยค่ะ ดึงข้อมูลจากเพจของบริษัท Victory นะคะ แปะลิงก์เราเองแล้วก็โพสต์แค่นั้นเองค่ะ เป็นคนที่ขี้สงสัย แล้วก็จะช่างซักช่างถามจากทีมงานนะคะ บางครั้งเนี่ยนะคะบอกเลยว่ากลัวทีมงานเนี่ยเบื่อ <laughs> แต่จริงๆไม่เลยค่ะ ทีมงานเนี่ยน่ารักมาก ถามจนสนิทกันเป็นเสมือนหนึ่งครอบครัวเลยนะคะ แล้วก็จะถามซ้ำๆถามคนที่รู้นะคะ แล้วก็โดยส่วนตัวเนี่ยจะทำเองทำซ้ำๆทำบ่อยๆ ได้ทุกวันแล้วก็เข้าระบบให้ได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ก็เป็นที่มาของรายได้ ค่ะ วันเชื่อว่าณปัจจุบันนี้นะคะ ไม่มีใครที่จะทำอาชีพเดียวแน่นอนค่ะ และบอกได้เลยนะคะว่าระบบ VES บริษัท Victory เนี่ยตอบโจทย์คุณแน่นอนค่ะ คุณสามารถที่จะทำที่บ้านก็ได้ง่ายๆ สบายๆนะคะ เพิ่มรายได้มาจุนเจือครอบครัว มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับ Victory ค่ะ